ด้วย bet ห้าบาท โอ้โห เอาเรื่อง หนึ่งร้อยหกสิบ ประเดิมด้วย อีกหมุนรอบแรกโคตรโหด scatter ขาดอีกอันเดียว จะเข้าฟรีหรือเปล่า ฟรีหรือเปล่า โอ้โหยังโหด ตอนนี้นะคะ ก็ยังรออีกหนึ่งตัว ยังรอ สวย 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 เรียบร้อย เข้าตาม สุดๆ บอกได้คำเดียวคือเกม Lucky คือแบบโหดเกิน เพราะว่าส่วนใหญ่อะคนที่เล่นค่าย พี จี เขาก็จะมาเน้นที่ Lucky แหละ แล้วก็สาวถ้ำส่วนใหญ่มากกว่า โอ้โห โหดอยู่ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเกม Lucky Neko หรือเกมแมวนำโชคนั่นเอง ก็ใครสนใจอยากจะมาลองก็มาลองดูได้เกมนี้อยู่ในค่ายของ พี จี Slot นะเพื่อนๆนะ ก็เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกัน ไม่แนะนำให้ทำตาม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะคะ ก็มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า ตอนนี้นะคะเรามีสูตรรุ่นใหม่ก็คือสูตร จาวิทนะคะ เราก็กลุ่มวัฒนธรรมใครอยากจะรับสูตรไปฟรีอยากจะเข้ากลุ่มฟรีก็ติดต่อสอบถามแอดมินได้เลย อ่ะก็เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปในเกมดูนะคะ มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ ทุน เก้าสิบเก้า บาท โอ้โห bet ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่ง บาทนะ สูงสุดถึง สี่ร้อย อ่ะ ขอเล่น bet ยี่สิบหน่อยไหมโอ้โห ยี่สิบ ก็คงไม่ไหวอะเพราะว่าทุนแค่นี้เอง bet ห้า บาทพอ อ่ะ มาดูตารางการจ่ายเงินรางวัลนะคะ เกมนี้จะมีสัญลักษณ์ scatter สัญลักษณ์ตัว Y แล้วก็แมวทองนะ แมวทองจะมาพร้อมกับตัวคูณนะคะ อ่ะ ประมาณนี้เด้อพี่น้อง อ่ะ เลื่อนๆไป ก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆตามภาพเลยนะคะ มีตัวกรอบเงินกรอบทองกลายเป็นตัว Y อะไรประมาณนี้เนาะ มีพวกตัวคูณสัญลักษณ์แมวอันนั้นประมาณนี้เออ มีฟีเจอร์การหมุนฟรี scatter สี่ตัวเข้าฟรีเกม มีการซื้อ free spin ได้ลายเดิมพันจากซ้ายไปขวานะพี่น้องนะ มา หมุนรอบแรกเลย โดย bet ห้าบาท โอ้โห เอาเรื่อง หนึ่งร้อยหกสิบ ประเดิมด้วย อีกหมุนรอบแรกโคตรโหด scatter ขาดอีกอันเดียว จะเข้าฟรีหรือเปล่า ฟรีหรือเปล่า โอ้โหยังโหด ตอนนี้นะคะ ก็ยังรออีกหนึ่งตัว ยังรอ สวย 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 เรียบร้อย เข้าตาม สุดๆ บอกได้คำเดียวคือเกม Lucky คือแบบโหดเกิน เพราะว่าส่วนใหญ่อะคนที่เล่นค่าย พี จี เขาก็จะมาเน้นที่ Lucky แหละ แล้วก็สาวถ้ำส่วนใหญ่มากกว่า โอ้โห โหดอยู่ โหดอยู่นะ สองร้อยสี่สิบสี่ ได้เข้า free spin อีก ฟรีๆ โดยไม่ต้องซื้อ โคตรโหด กดเข้าไปเลย ลืมลืมมันต้องกด พี่น้องเอ้ย มัวแต่นั่งเฉยอยู่ มา โอ้โหชูชิ แซลมอนอ้าวอร่อย บอกเลยอิ่ม พี่น้อง เอาดิ โหดเด้อพี่น้อง บอกเลยว่าโหดเด้อ โหดโหด ไม่มีคำว่าโหดจากปากใครนอกจากฉัน อ้าว ปกตินะ เล่นเกมลัคกี้ทีไรต้องแบบถอนหายใจทุกทีอ่ะ มันแตกยากนะ แต่ก็ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแตกยากแล้ว เริ่มดีแล้วนะคะ ตั้งแต่ พี จี เอาไปปรับปรุงมาใหม่ เอาตอนนี้คูณสิบแล้วเด้อพี่น้องเหลืออีกหกสปิน พี่น้องเอ้ย มาดูกัน มันจะโหดไปถึงไหน มันจะโหดไปถึงไหน อ้าว คูณมาอย่างเดียวเลยตอนนี้ อ้าว คูณมาอย่างเดียวเลย ไม่น่าบอกว่ามันโหดเลยอะ มันกินเราเลย โอ้โห คูณมาอย่างเดียว โอ้โห จุดจบ สายโหด เงินรางวัลรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ป๊าดติโทมันคือแต่กูหลายทักแน่แท้ มา เบ็ดสิบบาท มาดิ ฟรีสปินได้หรือเปล่า อือหือ ขาดอีกหนึ่งตัว มาหรือเปล่า ลุ้น อุ๊ย สวย เข้าให้ฟรีๆอีกเบ็ดสิบบาท มาเหอะ มีรายจ่ายมาเหอะ อย่าเกลือหลาย มันบ่ดี โอ้โห วายแตกเรียบร้อย อือหือ เรียบร้อย หกสิบ อุ้ย เรียบร้อย โอ้โห อย่างโหด ร้อยสามสิบนะ อืม ยังโหด เอาดิ อุ้ย เคมาอีก สองร้อยสิบหก โอ้โห ยังโหด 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 ยี่สิบสี่ โอ้โห คูณมาเพิ่ม โคตรโหด สองร้อยห้าสิบสอง นะคะ มา แปดสปินที่เหลือยังไง จะโหดอย่างกับเขาหรือเปล่า เออ มาเหอะ โหดไหม อุ้ย ดอกนี้ สามร้อยหกสิบ โอ้ โหดนะ สามร้อยเจ็ดสิบสอง เฮ้ย กำไรเหยียบพันกว่าแล้ว มา เอาใจช่วยก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อนๆนะ เฮ้ย มันก็ได้ของเขาอยู่นะเฮ้ย สปินที่เหลือนี่เป็นไงเนาะ เงียบกิ๊บเลย โอ้ ร้อยสิบสอง ได้อยู่นะ โอ้โห โอ้โห เงียบกิ๊บเลย คูณมาเพิ่มมา สปินที่เหลือ สปินสุดท้ายแล้ว โอ้โห เงินรางวัลรวมเพื่อน แปดร้อยหกสิบหก นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ ขอตัวลาเหมือนเดิม ก็ใครอยากจะลองก็มาลองดูได้เพื่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าเพื่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย